โหรรีวิว59นะคะมาดู ดวงภาพรวมประจำปีนะคะ 2568 นะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเห็นแล้วก็จะตอบกลับไปนะคะ วันนี้นะคะคือจะมีดาวใหญ่ๆนะคะที่จะย้ายนะคะ คือ กลางปี 2568 เลยนะคะ 3 ดวงนะคะ ก็จะมีดาวพฤหัสบดีนะคะ แล้วก็ดาวราหู แล้วก็ดาวเสาร์ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะมีดาวอังคารเข้ามาด้วยนะคะ เพราะดาวอังคารมันเดินผิดปกติช่วงต้นปีนะคะ เดินผลักและหมุนนะคะ ซึ่งจะมีผลทุกราศี นะคะ แล้วก็มีมฤตยูนะคะ ที่จะมีส่วนในการทำนายคร่าวๆนะคะ ซึ่งจะบอกก่อนว่ามันเป็นภาพรวมนะคะ ภาพรวมรายปีนะคะของลัคนาราศีกุมนะคะ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะเจาะจงหรือว่าของพื้นดวงของคนคนนั้นได้นะคะ ก็คือเป็นภาพรวมกว้างๆนะคะ ถ้าอยากจะดูรู้ว่าดวงเรานั้นเป็นอย่างไรนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่า ดาวในพื้นดวงนะคะ มันไม่เหมือนกัน และก็ทักษะจรนะคะ ในทักษะจรแต่ละรอบปีค่ะ มันก็แตกต่างกันด้วยนะคะ ในช่วงอายุของแต่ละคนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดู ดาวดวงแรกกันเลยดีกว่าค่ะ คือดาวพฤหัสบดีนะคะ ถ้าพูดอะไรที่มันผิดพลาดหรืออะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ทำคลิปผิดด้วยสิ เพราะว่าแล้วก็ดาวพุธก็มุนด้วยนะคะ อาจจะพูดติดขัดนิดนึงนะคะ แล้วก็ ดาวราหูนะคะ ซึ่งดาวราหูเขา ช่วงคลิปก่อนๆนี้คือบอกว่าดาวราหูมันจะเดินถึงกลางปี 2569 ใช่ไหมคะ แต่ดาวราหูเขาเดินถึงปลายเขาอยู่ถึงปลายปีนะคะ ราศีกุมนะคะ ปลายปี 2569 นะคะ ช่วงปลายปีคือช่วงพฤศจิกายน นะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูดาวดวงแรกกันก่อนเลยค่ะ ซึ่งดาวดวงแรกเนี่ย เป็นดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีเนี่ยช่วงต้นปีนะคะ 5 เดือนแรกนะคะ ประมาณ 4 เดือนครึ่งดีกว่าค่ะ 4 เดือนครึ่งดาวพฤหัสบดียังอยู่ในเรือนพันธุอยู่นะคะ ซึ่ง ดาวพฤหัสบดีของลัคนาราศีกุมนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เข้าใจกันง่ายๆก่อนนะคะว่าดาวพฤหัสบดีมาจากไหนนะคะ ดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนของ เจ้าเรือนการเงินนะคะ เขาเรียกว่าเรือนกระดุมพระนะคะ เจ้าเรือนการเงินและก็รายได้นะคะ แล้วก็เป็นคนรักด้วยนะคะ เรือนคนรักคนที่2นะคะที่บอกนะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีนะคะของคนลัคนาราศีกุมนะคะ เป็นเจ้าเรือนลาภะนะคะ เจ้าลาภะหมายถึงอะไรงานเสริมนะคะ โชคลาภต่างๆ ผลประโยชน์ต่างๆนะคะ ลาภะนะคะ หรือว่าผลประโยชน์ที่ไม่ได้จากรายได้ประจำนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นเซลล์อย่างเงี้ยก็คือค่าคอมมิชชั่นอย่างนั้นเองนะคะ หรือว่ารายได้เสริมต่างๆ หรืองานเสริมต่างๆนะคะ ที่จะ ที่จะเข้ามานะคะแล้วก็โชคลาภแบบพลุกๆหรือว่าโชคลาภ ก้อนใหญ่นะคะแต่ถ้าเป็นบุตตะเนี่ยอาจจะเป็นโชคลาภคือการเสี่ยงโชคที่แบบว่าเล็กๆได้มาหรือแบบ อาหารการกินที่เขาพาไปเลี้ยงอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่นี้ลาภะก็จะเป็นเกี่ยวกับโชคใหญ่ทีนี้ดาวพฤหัสบดีนะคะคนกุมนะคะ ต้องบอกก่อนว่าดาวพฤหัสบดีต้องไม่ใช่ทักษะจร ที่ทักษะจรเป็นกาลกินีจรเนี่ยจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่จะมีปัญหาเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าคนในบ้านนะคะผู้ใหญ่ในบ้านอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าดาวพฤหัสบดีอยู่ในทักษะจรที่ดีนะคะของคนคนนั้นนะคะซึ่งช่วงต้นปีนั้นนะคะผู้ใหญ่ยังให้ มันพักกันเนาะก็บอกก่อนพักถึงวันที่13นะเพราะปลายปีเขาก็พักนะคะ ซึ่ง การช่วยเหลือต่างๆผู้ใหญ่อาจจะให้การช่วยเหลือไม่เต็มที่นะคะพักคือการเดินถอยหลังนะคะก็คือ อาจจะมีถ้า เขาเรียกว่าแปลง่ายๆเอางี้แล้วกันแปลแบบว่า แปลแบบดีๆนะคะแปลแบบดีๆง่ายๆเลยนะคะคือ คนที่แบบ มันพักอะนะคนที่แบบเคยรอเงินเก่าตกเบิกไว้นะคะก็อาจจะได้กลับคืนมานะคะ แต่คนที่รอเรื่องการเงินหรือผลประโยชน์ต่างๆนะคะเรื่องรายได้เสริมต่างๆที่รออยู่หรือว่าเราได้พูดคุยกันไว้ว่า จะจ่ายเงิน มันจะล่าช้าหรือช่วงถึงวันที่13กุมภาพันธ์เนี่ยมันจะล่าช้าหรือมันอาจจะได้มาไม่เยอะหรือมันอาจจะไม่ได้เลยนะคะซึ่งว่ามันเพราะว่ามันพักแต่ช่วงที่มันมนเนี่ยมันเดินหน้าแต่ว่ามันอาจจะได้บ้างเนี่ยนะคะเรื่องเกี่ยวกับการเงินรายได้ต่างๆผลประโยชน์ที่คุณควรจะได้นะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยก็ ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะคะหรือว่าขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในบ้านแต่เห็นเขานิ่งๆเขาไม่ค่อยให้การช่วยเหลือสักเท่าไหร่นะคะในช่วงนี้นะคะต้องรอดาวพฤหัสเดินหน้าก่อนนะคะก็จะอาจจะมีคำตอบกลับมานะคะ ทีนี้ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการเงินนะคะ ซึ่งบางคนที่ทำธุรกิจนะคะ คนลัคนาราศีกุมเนี่ยมีเกณฑ์โยกย้ายนะคะจริงๆแล้วเพราะมีมฤตยูอยู่ในพันธุนะคะมีโยกย้ายเกี่ยวกับเรื่องงานและเรื่อง บ้านที่อยู่อาศัยนะคะหรือว่าอาจจะโยกบางคนนะคะอาจจะอยู่เมืองไทยและไปอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะแต่ช่วงนี้นะคะคือมฤตยูเขาก็พักด้วยแล้วก็ดาวพฤหัสพักด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะมีความนิ่งๆนะคะหรือผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็อาจจะนิ่งๆที่แบบ ไม่สามารถช่วยเหลือเราได้นะคะแล้วก็เรื่อง เขาบอกว่าเรื่องผลประโยชน์ในที่ทำงานบางทีนะคะก็อาจจะ เสียผลประโยชน์อยู่บ้างนะคะซึ่ง หรือนะคะหรือแบบว่าเขาเรียกว่า จะได้ก็ไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะเพราะมันพักนะคะเดี๋ยวก็ต้องรอก่อนให้มันเดินหน้าก่อนก็อาจจะได้กลับมานะคะ ทีนี้ดาวพฤหัสเขาจะย้ายเข้าสู่เรือนบุตตะนะคะในวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะถึงวันที่ 2 ตุลาคมนะคะ 2568 แล้วก็เดินเร็วด้วยนะคะซึ่งพฤหัสในเรือนบุตตะเนี่ยแล้วเขาก็เป็นเจ้าเรือนการเงินและลาภะด้วยนะคะเดินปกตินะคะถ้าเดินปกติเนี่ยมีโอกาสนะคะ ที่เราจะได้เกี่ยวกับ การ ร่วมหุ้นนะคะการร่วมหุ้นหรือการร่วม โครงการใหม่ๆนะคะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการเริ่มทำอะไรใหม่ๆหรือว่าการเริ่มทำงานเสริมหรือว่าได้งานเสริมที่เพิ่มมานะคะซึ่งการเงินเนี่ยก็ยังดีอยู่และก็ยังได้นะคะเพราะว่าแม้ว่าจะเป็นประก็ยังได้เข้ามาเรื่อยๆนะคะบางทีอาจจะไม่ได้เป็นก้อนใหญ่ๆแต่ว่าคืออาจจะได้มาแบบเดือนนี้ 10,000 เดือนหน้า 20,000 อะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้เข้ามาเรื่อยๆนะคะประมาณนั้นบางคนก็เป็นเจ้าอาจจะเป็น100,000เดือนหน้าอีก100,000อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะประมาณนั้นซึ่งอาจจะไม่ได้แบบตูมเดียวเป็นก้อนนะคะแล้วก็อันเนี้ยนะคะเป็นเขามีมาตรฐานเป็นประนะคะแล้วก็อุจจวิราชถูกไหมคะอยู่ในเรือนบุตตะนะคะก็อาจจะต้องมีการช่วยเหลือนะคะเรื่องการเงินนะคะให้ลูกน้องบริวารหรือบุตรหลานนะคะแต่บุตรหลานก็ให้การสนับสนุนเจ้าชะตาดีเนาะแล้วก็ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนบุตตะเนี่ยนะคะแล้วก็ อาจจะมีโอกาสนะคะพบเจอคนใหม่ๆเข้ามานะคะแต่ 50% เนาะ 50% ที่จะอาจจะมีคนเข้ามานะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเขาก็แม้ว่าอยู่ในเรือนอยู่ในเป็นเขาเรียกมาตรฐานประ มาตรฐานประเนี่ยบางทีเราต้อง ช่วยเหลือเรื่องการเงินด้วยนะคะช่วยเหลือเรื่องการเงินคนอื่นด้วยบางทีได้เงินมาเนี่ยโอ๊ยต้องจ่ายไปนะคะ เดี๋ยวต้องช่วยเหลือลูกน้องเราต้องจ่ายค่าเทอมให้ลูกอย่างเงี้ยนะคะก็ ประมาณนี้นะคะหรือว่าต้องจ่าย มีคนมาต้องช่วยเหลือต้องแบบได้มาแล้วก็ต้องจ่ายออกไปดาวพฤหัสมันเป็นประนะคะต้องช่วยเหลือคนอื่นแต่ว่าดาวพฤหัสนะคะเขาก็จะย้ายมาเรือน ราศีกรกฎนะคะ อันนี้นะคะวันที่2ตุลาคมถึงวันที่22ธันวาคม2568นะคะแล้วก็มันจะมีช่วงที่เดินมนด้วยนะคะคือวันที่24ตุลาคมถึง7พฤศจิกายนนะคะเขาก็จะเดินมนนะคะ อันนี้ให้มีเขาเรียกว่าเรื่องการเงินนะคะการเงินอาจจะมี เขาเรียกว่าปัญหาเรื่องการเงินอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินช่วงนี้นะคะแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับเพื่อผลประโยชน์ต่างๆนะคะแล้วก็ ให้ระวังปัญหาเรื่องผู้ใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็อันนี้ก็ แต่ในบางรายนะคะอาจจะมีการทำสัญญากู้ยืมเงินกู้หนี้นะคะทำสัญญาเกี่ยวกับเงิน เขาเรียกทำเกี่ยวกับสัญญาที่มันจะต้อง เขาเรียกเป็นหนี้นะคะเป็นหนี้สินอย่างเงี้ย แต่ว่า อาจจะกู้ยืมเงินกู้บ้านกู้รถกู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง มันจะมีหนี้ขึ้นมานะคะช่วงที่ดาวพฤหัสเข้าภพอริแต่มาเป็นช่วงสั้นๆนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่ายื่นขอสัญญาหรือขอเอกสารเกี่ยวกับการกู้ยืมต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะมีผลแล้วก็อาจจะ เขาอนุมัตินะคะเพราะว่าดาวพฤหัสก็เดินอยู่ ดาวพฤหัสจะมาอยู่ในภพอริก็คือประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะคะคือประมาณกลางปี2569นะคะเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะคะช่วงนั้นก็ อาจจะมีปัญหา ที่ชัดเจนเรื่องการเงินต่างๆนะคะเดี๋ยวอันนี้ต้องเป็นคลิปของปี2569เนาะ อันนี้ เดี๋ยวเรามาดูดาวอังคารนะคะดาวอังคารณปัจจุบันนะคะกลุ่มอยู่ในภพอรินะคะซึ่งดาวอังคารเนี่ยเป็นตัวแทนของเรือนสาชะคือญาติพี่น้องการเดินทางต่างๆนะคะและคือเพื่อนเก่าๆนะคะ จริงๆแล้วสหชะเนี่ยมัน เขาเรียกว่าการประสานงานด้วยนะคะทีนี้ดาวอังคารเนี่ยมันมี2เรือนมันเป็นตัวแทนของกัมมะด้วยนะคะ ซึ่งคนลัคนาราศีกุมนะคะในช่วงนี้ดาวพฤหัสก็พักถูกไหมคะแล้วก็ ดาวอังคารเนี่ยเขาอยู่ถึงวันที่24มกราคม2568นะคะในกรกฎแล้วก็พักนะคะ พอเขาพักเนี่ย จริงๆมันตั้งแต่ปลายปีเนาะก็คือช่วงนี้แหละ มีปัญหาเรื่องการงาน คุณกุมมีปัญหาเรื่องการงานผู้ใหญ่ไม่ผู้ใหญ่ช่วยไม่ได้ขอความช่วยเหลือผู้ใหญ่ก็แบบเพราะผู้ใหญ่พักอะมนอะไรเงี้ยเขาไม่สามารถช่วยเหลือเราได้เต็มที่นะคะซึ่งบางทีก็ไม่ บางคนก็แบบอยากจะช่วยได้ไม่เต็มที่บางคนช่วยไม่ได้เลยนะคะใน บางรายปัญหาการเงินก็มีแล้วก็ปัญหาเพื่อนร่วมงานนะคะปัญหาญาติพี่น้องนะคะการเดินทางต่างๆต้องระมัดระวังนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพอดาวอังคารเนี่ยค่ะเขาก็จะถอยหลังกลับไปอยู่ในเรือนของเมถุนซึ่งในพระบุตตะนะคะซึ่งก็พักเช่นกันถึงวันที่1เมษายน2568นะคะ ซึ่ง ก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะก็ต้องมีปัญหาอยู่เรื่องลูกน้องบริวารบุตรหลานนะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะเรื่องการงานก็ยังแบบว่ายังเดินหน้าไม่เต็มที่เพราะมันพักอะค่ะมันพักก็แบบบางทีแบบ อาจจะต้องเข้าไปแก้ไขงานเก่าๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็บางที นายเจ้านายหรือว่าผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะคะเขาอาจจะต้องเอางานเก่ามาให้เรารับผิดชอบนะคะ แล้วเขาก็จะเดินกลับมานะคะวันที่1เมษายนถึงวันที่5มิถุนาเข้ากรกฎและก็มูลนะคะอันนี้ปัญหามันก็จะกลับมาอีกนะคะต้องระมัดระวังนะคะปัญหาต่างๆนะคะซึ่งรอเขาเดินหน้าวันที่6มิถุนายนนะคะเขาก็จะเข้าเรือนปัตตนินะการงานก็จะปัญหาก็จะลดน้อยถอยลงนะคะช่วงกลางปีหน้านะคะของคนลัคนาราศีกุมนะคะเดี๋ยวเรามาดูดาวเสาร์เนาะดาวเสาร์ช่วงต้นปีนะคะช่วงต้นปีก็ยังอยู่ในเรือนตนุอยู่นะคะซึ่งก็ประมาณ ที่บอก4เดือนครึ่งเหมือนกันนะคะซึ่งดาวเสาร์เขาเดินปกตินะคะเขาจะมีช่วงมนอยู่เดินเร็วด้วยนะคะถึงวันที่27เมษายนนะคะเดินเสิร์ชนะคะดาวเสาร์เป็นตัวแทนของภพวินาศนะคะซึ่งคนลัคนาราศีกุมนั้นดาวเสาร์เขากุมลัคนาอยู่แล้วนะคะเขากุมลัคนาอยู่แล้วซึ่งก็มีความกดดันนะคะซึ่งในช่วงนี้ ดาวเสาร์เขาก็กุมลัคนาช่วงปลายปีแต่ต้นปีเขาก็ เสิร์ชถูกไหมคะเสิร์ชแต่ว่ามันพฤหัสพักไงและมีการงานด้วยไงช่วงต้นปีก็ยังมีปัญหาเรื่องการงานที่ให้เข้ามาแก้ไขนะคะเพราะว่ามันเป็นวินาศและบางทีเข้ามากระทันหันด้วยนะคะที่เราจะต้องแก้ไขหรือว่าปัญหางานต่างๆปัญหาลูกน้องปัญหาเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะคะก็จะมีเข้ามาให้เจ้าชะตาและยังมีความอึดอัดอยู่นะคะซึ่งเดี๋ยวดาวเสาร์เขาเข้าในเรือนกระดุมพระวันที่19พฤษภาคมนะคะถึงวันที่23สิงหาคม 2568 แล้วก็จะมีช่วงที่มนอยู่ก็คือ28มิถุนายนถึงวันที่12กรกฎาคมนะคะช่วงที่มนอยู่ก็อาจจะมีการเงินที่ติดขัดนะคะก็ฝืดๆหน่อยหรือว่ามีการใช้จ่ายการเงินที่มันเยอะขึ้นนะคะทีนี้พอเสาร์มันอยู่ในเรือนกระดุมพระมันเป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะก็การ เขาเรียกว่ายังไงค่าใช้จ่ายมันสูงอยู่แล้วนะคะเพราะมันเป็นเจ้าเรือนวินาศนะแล้วก็มันต้องมีการจ่ายออกไปนะคะทีนี้ที่บอกว่าในช่วงนี้ค่ะมันมุนใช่ไหมก็ต้องระมัดระวังการเงินฝืดเคืองนะคะฝืดแล้วเพราะว่า ดาวที่บอกค่ะดาวพฤหัสเข้าภพอริมีแล้วก็อังคารการ เรือนกันมะเขาเรียกเรือนกันมะก็มีปัญหาการงานก็มีปัญหาซึ่งอาจจะส่งผลต่อเรื่องการเงินนะคะ ก็ต้องระมัดระวังคือการเงินก็คนกรมก็ต้องเหนื่อยในเรื่องหาเงินด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนกรมเนี่ยก็แบบว่าเขาเรียกว่าการเงินติดขัดเอาง่ายๆค่าใช้จ่ายก็สูงนะคะค่าใช้จ่ายก็สูงก็ต้องระมัดระวังการ ใช้จ่ายต่างๆนะคะทีนี้เดี๋ยวราหูนะคะราหูเขาก็จะย้ายเข้าสู่เรือนตนุนะคะ5พฤษภาคม 2568 ถึงวันที่21นะคะ พฤศจิกายน 2569 นะคะ ทีนี้ในช่วงที่ราหูย้ายมาเนี่ยนะคะ ตอนต้นปีราหูอยู่ในเรือนกระดุมพระนะคะก็บอกว่าตัวเองก็ยังมีค่าใช้จ่ายที่บอกแล้วพอมันวินาศเข้าไปคือค่าใช้จ่ายก็ยังสูงอยู่นะคะแล้วก็บางที เรื่องการเงินเนี่ยมันแต่ว่าตอนราหูอยู่เนี่ยมันก็ยังมีหนทางที่รายได้เข้ามาได้เยอะอยู่แล้วก็จ่ายออกไปนะคะ พอราหูมันย้ายมาวันที่5พฤษภาคม 2568 เนี่ย มันจะมีช่วงที่กลุ่ม 5 พฤษภาคม 2568 มันยังไม่กุมกับ ดาวเสาร์เนาะแต่ว่า ก่อนที่มันจะกุมเนี่ยราหูมันกุมลัคนาราหูเป็นเจ้าเรือนของเป็นเจ้าเรือนตนุรักษ์อยู่แล้วนะคะคือเราตัวเราเองก็บอกตัวเราเองนะคะตัวเราเองเนี่ยก็ยังเขาเรียกมีความมั่นคงนะคะ มีปัญหาที่เข้ามาทำให้เราต้องแก้ไขเราสามารถที่จะ มี เขาเรียกว่าเราสามารถที่จะ ต้องราหูไม่เป็นกาลากินีด้วยนะคะเพราะว่าราหูเป็นกาลากินีเนี่ยปัญหามันเข้ามาเยอะทีนี้เดี๋ยวพอราหูมันกุมลัคนาเนี่ยนะคะ มันทำให้เราแบบ ตั้งหลักนะคะตั้งหลักแล้วก็มีสติมากขึ้นนะคะมีแล้วก็มันอาจจะทำให้เรามีเขาเรียกมั่นคงในตัวเองและ รับกับปัญหาได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวมันช่วงที่ราหูเนี่ย ราหูกุมลัคนาเนี่ยแล้วก็มันก็จะมีช่วงที่ราหูเขา กุมกับ ดาวเสาร์นะคะช่วง23สิงหาคมถึงวันที่31ธันวาคมนะคะ2568นะคะแต่ว่ามันเป็นเจ้าเรือนภพวินาศนะคะกับตัวตนุรักษ์เองนะคะก็ให้ คือปัญหามันมีเข้ามาอยู่แล้วแม้ว่ามันเป็นดาวคู่มิตรกันนะคะแต่มันก็จะมีอะไรที่กระทันหันที่บางทีทำให้เราต้อง ไม่ทันตั้งตัวที่ปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาแต่มาเป็นดาวคู่มิตรมันก็จะมีเรื่อง ลาภลับๆเขาเรียกลาภลับๆนะคะแล้วก็อะไรที่ความช่วยเหลือที่อยู่เบื้องหลังอ่ะ ในช่วงนี้เขาจะมี คนช่วยเหลืออยู่นะคะจะมีคนช่วยเหลืออยู่แม้จะช่วยเหลือได้ไม่เต็มที่นะคะเพราะว่า31ธันวาขอดูดาวพฤหัสนะคะ31ธันวา23สิงหา23สิงหาอ่ะ ดาวพฤหัสอยู่บางช่วงอยู่ในปุตตะและบางช่วงอยู่ในอรินะคะก็จะมีช่วง มีดาวมีผู้ใหญ่หรือมีคนที่อยู่เบื้องหลังให้การช่วยเหลือนะคะหรือว่าจะเป็นคนต่างชาตินะคะหรือว่าเป็นคนที่แบบไม่ใช่คนบ้านเดียวกันที่เขาจะให้การช่วยเหลือเราได้หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ คนที่โสดอยู่นะคะก็อาจจะมีชาวต่างชาติต่างภาษานะคะเพราะว่า หรือว่ามีลักษณะที่คล้ายกับเรานะคะเข้ามา ขายขนมจีบให้เรานะคะแล้วก็อาจจะเจอกันปุ๊บปั๊บนะคะ แต่ อันนี้คือทำนายในทางแง่ดีเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองนะคะคนที่โสดอยู่นะคะแล้วก็เรื่องมันก็มีส่วนดีที่แบบอาจจะมีอะไรที่บอกว่าโชคลาภลับๆโชคลาภแบบเบื้องหลังไม่ต้องเปิดเผยนะคะเดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะว่าเสาร์มันเป็นเจ้าเรือนวินาศเนี่ยเดี๋ยวเกิดปัญหาเข้ามาอะไรเงี้ยมีปัญหาขึ้นมาแบบเอ้ย แบบบางทีเขาช่วยแล้วเขาไม่อยากให้เราบอกว่ามีเขาช่วยเราเหลือเขาช่วยเหลือเราเพราะเขาจะ เขาเรียกอะไรอ่ะเขาจะมีปัญหาด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ก็ของคนลัคนาราศีกุมก็จะเป็น ภาพรวมคร่าวๆนะคะซึ่งคนที่อยากจะดูดวงส่วนตัวหรือว่าเราปีหน้าดวงจะเป็นยังไงนะคะต้องเอาพื้นดวงของตัวเองมาดูนะคะเพราะว่าบางคนนะคะ ดวงที่เขาเรียกพื้นดวงนะคะดาวที่รองรับอยู่นะคะต้องดูด้วยเป็นดาวคู่ศัตรูหรือคู่มิตรนะคะถ้าเป็นคู่มิตรก็อาจจะ พื้นดวงในปีนั้นก็อาจจะไม่เสียนะคะแต่ถ้าเป็นคู่ศัตรูเนี่ยดวงในปีนั้นก็อาจจะเสียนะคะเพราะว่า มันก็อาจจะไม่ถูกทุกคนนะคะก็ต้องเข้ามาดูด้วยอันนี้มันเป็นภาพรวมคร่าวๆของนะคะที่ทำให้แบบว่ารู้ว่าต่อปีหน้าเราจะเกิดอะไรขึ้นเจออะไรบ้างเงี้ยนะคะซึ่งวันนี้ก็ของคนลัคนาราศีกุมก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าอยากสนับสนุนช่องนะคะสามารถกดปุ่ม Superthanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปค่ะหรือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะขอบคุณมากค่ะ